นี้ก็เถอะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะลูกเอ้ย ว่า กรรมที่ดีๆของเรายังตามมาไม่ทัน อะไร ถ้าตามมาทันแล้วมันจะรวยยกใหญ่นี่มันจะเป็นยังไง ดีไหมหัวหน้าฉัน
ดี
ดีสินะ แต่ว่าแล้วกรรมที่ไม่เข้าท่ามันตามมาทันน่าจะเป็นยังไง มันคงไม่ดีเนาะไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องขยันขยันนั่งเนอะอย่ารอจนกระทั่ง ไอ้ที่ไม่ดีไม่ดีมันตามมาทันนะ ส่วนที่ดีๆตามมาทันโอ้ยมาเร็วๆหน่อยเถอะมันก็ต้องว่าอย่างนั้น ท่านนี้เอาล่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา <coughs> หลังจากทรงระลึกชาติได้ในยามต้นก็พบว่า ชีวิตของพระองค์ในอดีตนับอสงไขยภพอสงไขยชาติไม่ถ้วนนั้น ก็มีการขึ้นขึ้นลงลง บางครั้งก็ขึ้นบางครั้งก็ลง พบอย่างนี้ ขึ้น คือเป็นเทวดาก็เคยเป็นเป็นรูปพรหมก็เคยเป็น อรูปพรหมประพรหม อรูปพรหมไม่ได้เป็นเคยเป็นรูปพรหมมาเยอะแยะเป็นเทวดามาเยอะแยะ เป็นเจ้าจักรพรรดิก็เป็นมาเยอะ เป็นพระราชามหากษัตริย์ธรรมดาก็เยอะมหาเศรษฐีก็เคยเป็น แต่ถึงคราวตกต่ำแม้เป็นขอทานก็เป็น จับพลัดจับผลูไปเกิดเป็นสัตว์ก็เป็น อย่าว่าอะไรเลยลูกเอ้ย ตอนพระองค์ได้รับพยากรณ์ว่าอีกไม่ช้าแล้ว อีกเมื่อชนชาติเป็นสุเมธดาบส อีกไม่ช้าแล้วแค่
สี่
สี่อสงไขยแสนมหากัปโอ้โห ถ้าเราก็โอ้โห อีกไม่ช้าแล้วแค่สี่อสงไขยกแสนมหากัปจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเบื้องหน้า ไม่ช้าแล้ว แต่นั่นแหละหลังจากชาตินั้นมา ก็อีกเหมือนกันบางชาติก็จับพลัดจับผลูไปเกิดเป็นสัตว์ก็มี มีเหมือนกัน ไปเกิดเป็นราชสีห์ก็มี ไปเกิดเป็นพญานาคก็มี แล้วที่นั่งฟังกันอยู่เนี่ยนั่งดูอยู่หน้าจอน่ะได้รับพยากรณ์แล้วยังจ๊ะ
อย่า
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ขนาดได้รับพยากรณ์แล้วยังตกพลักลงมาเลย แล้วที่ยังไม่ได้รับพยากรณ์ก็ต้องบอกตัวใครก็
ตัวมัน
เอาละเอาละตัวใครก็ตัวมันแล้วนะลูกนะ รูปไหนก็รูปนั้นแล้วก็ยังไม่ว่ากันนะ มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าครูไม่ใหญ่บอกว่ายังไงยังไงนะคุณยายอาจารย์เหมือนกัน บอกว่ายังไงยังไงจะหอบไปให้หมด จะหอบไปให้หมดยังไงหลวงพ่อเกาะเอวแน่นเลยนะเนี่ย ทีนี้ พระองค์นะได้เห็นการขึ้นขึ้นลงลงของพระองค์ชัดเจนนะอ๋อ ชีวิตนี่ไม่เที่ยงเป็นอย่างนี้เอง หนึ่งไม่เที่ยงที่เราใช้คำว่า อนิจจัง สอง แล้วเต็มด้วยความทุกข์จะไปฝืนก็ไม่ได้ ฝืนก็ยิ่งทุกข์หนักซะด้วยอทุกขังนะ แล้วก็สาม มันอนัตตา อนัตตามันเป็นยังไงไม่ใช่อัตตา หมายความว่าไงอ๋อขอแถมสักหน่อยก็แล้วนะ out of control ใครๆก็ไปควบคุมไม่ได้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นอย่างนั้นน่ะเป็นยังไงเป็นไปตามกรรมที่เจ้าเคยก่อเอาไว้อ๋อ out of control พระองค์เห็นอย่างนั้นล่ะ ยังไม่พอ พยายามสอง ระลึกชาติของสัตว์โลก ชนิดอื่นได้พูดง่ายๆระลึกชาติคนอื่นก็ได้ด้วยแล้วก็ทรงพบว่า อ้าว ไม่ใช่เฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่ ในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนั้น มีขึ้นมีลง แม้แต่ ชาวโลกนะสัตว์โลก อื่นๆก็เช่นกัน ก็มีอาการอย่างนี้ เดี๋ยวก็เกิดเป็นมนุษย์เดี๋ยวก็เกิดเป็นสัตว์ แม้เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ ชั้นสูงมนุษย์ชั้นต่ำก็ไม่แน่นอน บางครั้งก็หลุดไปได้ไปเป็นเทวดา แต่พอเป็นเทวดาแล้วมีจากเทวดา ลงมาเป็นมนุษย์ก็มี เทวดาบางตน ทำกรรมไว้เยอะเหมือนกันกรรมดีส่งให้เป็นเทวดาแต่กรรมไม่ดีก็เยอะเหมือนกัน พอพ้นจากเทวดานึกว่าจะได้มาพื้นมนุษย์เปล่าหรอก หัวทิ่มลงนรกไปชีพอ้าวอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไม่ใช่แต่พระองค์ซะแล้วที่มีการขึ้นขึ้นลงลงในขณะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ตรงนี้ต้องพูดกันอีกนิดหนึ่งคือ เมื่อถึงตรงนี้นะหมายความว่าอะไร หมายความว่าการที่พระองค์ระลึกชาติของพระองค์ได้นะทบไปทวนมา มากพอแรงนะ ทำให้ใจของพระองค์นะสว่างยิ่งขึ้นไปอีก จึงสามารถไปเห็นใจของสัตว์โลกใจของคนอื่น แล้วก็จึงระลึกชาติของเขาได้อ๋อ นี่นะการทับทวีความสว่างในใจเนี่ยก็ อย่างที่หลวงพ่อครูแม่ใหญ่พูดเอาไว้นะ มันต้องมีฌานกรีธา ต้องซ้อมต้องซ้อม ทางโลกนี่ <laughs> เขาก็ซ้อมบอลบ้างนะ เขาก็ซ้อมรักบี้บ้าง ซ้อม บาสเกตบ้างเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ผู้ปฏิบัติธรรม ก็ต้องซ้อมเหมือนกันแต่แทนที่จะเป็นบาสเกต กลายเป็นฌานกรีธาไป อันนี้ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งลึกๆทีนี้ จากการที่ระลึกชาติผู้อื่นได้นี่แหละ ทำให้พระองค์ รู้ชัดขึ้นมาทันทีเลยจากการเห็นนี่เองว่าที่พระองค์ท่านขึ้นขึ้นลงลง ที่สัตว์โลกชนิดอื่นก็มีการขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ เพราะอยู่ใต้กฎแห่งกรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเอาไว้ตรงนี้นะ ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ทรงบัญญัติ ไม่ได้ทรงบัญญัติกฎแห่งกรรม แต่ทรงค้นพบ กฎแห่งกรรมจ้ะ ตรงนี้ต้องชัดๆกันนะ พระองค์ไม่ได้ทรงบัญญัติ ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเปล่า แต่ไปพบว่า กฎนี้มันมีครอบคลุมโลกอยู่แล้ว จากการระลึกชาติของพระองค์และระลึกชาติของผู้อื่น พอเห็นอย่างนี้ และตรงนี้แหละ ที่พระองค์นะถึงได้นำมาบอกพวกเรามาบอกชาวโลกว่าระวังนะ มันมีกฎแห่งกรรมอยู่ ทีนี้ จากตรงนี้นี่เอง คุณยายอาจารย์ของเรา ท่านก็ เตือนเอาละ พวกเรามาในภายหลังนะมาไม่ทันคุณยายอยู่เยอะเหมือนกัน ก็ขอทำหน้าที่ บอกต่อๆก็แล้วกันนะ ไม่ใช่เทวทูตนะ <laughs> เอาว่าเป็นทูตของคุณยายก็แล้วกัน ฝากพวกเรา คุณยายได้สั่งเอาไว้ ว่าพวกเราน่ะนะ ทำบุญทุกครั้งนะ แล้วก่อนจะออกจากสมาธิทุกครั้งนะ ให้หมั่นอธิษฐานให้ดีว่า ให้ระลึกชาติได้ไม่มี